สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ XSIX Maya Hunter นะครับคิรัวผู้ครอบครองพลังระดับภัยพิบัติ คลิปนี้สำหรับคนที่คิดถึงคิรัวกับกอนนะ ในภาคล่าสุดอย่างที่รู้กันดีนะครับ สองตัวละครหลักนั้นหายไปแล้วนะเรียกว่าจบบทบาทไปดีกว่าวันนี้ก็เลยหยิบประเด็นเกี่ยวกับคิรัวมาพูดคุยกันบ้างดีกว่านะครับในตอนที่ก่อนที่ทั้งสองจะไม่มีบทนะคนหนึ่งเนี่ยก็สูญเสียพลังใช้เน้นไม่ได้นะครับส่วนอีกคนนั้นกลับได้มาซึ่งพลังระดับภัยพิบัติเลยครับเรื่องพวกนี้เป็นมาอย่างไรมาคุยกันครับในปัจจุบันตอนนี้พลังที่น่ากลัวยิ่งกว่าพลังเนนก็คงไม่พ้นพลังของภัยพิบัติแล้วครับนานิกะผู้ที่มาจากความมืดสิ่งที่มาจากทวีปมืดไอหนึ่งในภัยพิบัติระดับหายนะเป็นอาวุธลับของตระกูลโซดิกนะครับที่ยังไม่ทราบที่มาแน่ชัดในปัจจุบันนะ ว่าได้มาครอบครองได้อย่างไรนั่นเองเราจะรู้แค่ว่านานิกะนั้นอยู่ในร่างของอารุกะ ลูกชายคนที่สี่ของตระกูลโซดิกก่อนอื่นเรามาดูพลังของนานิกะกันก่อนนะครับว่าน่ากลัวแค่ไหนนานิกะเชื่อกันว่าคือไอภัยพิบัติที่มาจากทวีปมืดนะอารุกะกับนานิกะจะทำงานร่วมกันสองจิตใจในหนึ่งร่าง จะสลับสับเปลี่ยนกันออกมาพูดให้เห็นภาพก็คืออารุกะก็คือน้องของคิรัวคนหนึ่งครับก็น่าจะเป็นเด็กธรรมดาทั่วไปนั่นแหละแต่มีสิ่งแปลกปลอมอย่างเช่นนานิกะเนี่ยมาสิงอยู่ในร่างครับและทั้งสองก็เรียกว่าเชื่อมโยงกันด้วยอะไรบางอย่างนะเหมือนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเลยเนาะการทำงานหรือว่าการใช้พลังของนานิกะมันจะเริ่มจากการที่อารุกะจะไปลบเล้าคนที่อยู่ใกล้ๆครับแต่ก็มีข้อยกเว้นนะคนในครอบครัวเนี่ยอารุกะจะไม่ลบเล้าเลยนะแต่จะมีหนึ่งคนที่อารุกะมักจะไปลบเล้าด้วยก็คือคิรัวนะแต่ก็ไม่ได้ลบเล้าแบบทั่วๆไปอยู่ดีในส่วนนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีในภายหลังนะแล้วก็มีอีกหนึ่งเงื่อนไขที่มิวกี้บอกนะครับก็คืออารุกะจะไม่ลบเล้าคนที่ไม่รู้จักชื่อนะเออคนคนเดิมจะไม่สามารถขอนานิกะหลายๆครั้งติดต่อกันได้แล้วก็อีกอย่างนะครับหากคนที่ถูกลบเล้าเนี่ยตายไปกลางคันนะจะถือว่าการลบเล้านั้นล้มเหลวนะแล้วก็จะมีคนตุยอย่างน้อยๆเนี่ยอีกหนึ่งคนอารุกะนั้นจะลบเล้าสามอย่างถ้าทำได้เนี่ยนานิกะจะโผล่ออกมาเหมือนเป็นรางวัลครับจากนั้นเราจะขออะไรก็ได้กับนานิกะแต่ถ้าทำตามคำลบเล้าของอารุกะไม่ได้ครบสี่ครั้งก็จะตุยนะครับและอาจจะมีคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรานั้นตุยไปด้วยนะตามภาระคำขอก่อนหน้านี้ไม่งงเนาะด้วยความใสซื่อของอารุกะนะครับเธอจะขออะไรก็ได้แบบเราคาดไม่ถึงอ่ะขอแบบหน้าตาเฉยเลยครับขอตับขอไตขอสมองขอกระดูกสันหลังก็ขอมาแล้วนะแต่การขอของเธอใช่ว่ามันจะเป็นการร้องขอแบบไม่มีรูปแบบนะครับเธอจะขอโดยมีน้ำหนักของสิ่งที่เคยให้ตอบแทนในครั้งก่อนในรูปแบบที่มีน้ำหนักเท่าเทียมกันน้ำหนักที่ว่านี้อาจรวมถึงความตายของคนหลายๆคนในทีเดียวก็ได้ความแปลกก็คือ คนที่ต้องรับภาระคำลบเล้าของอารุกะไม่ใช่คนที่นานิกะทำให้คำขอเป็นจริงนะครับแต่เป็นคนถัดมาที่อารุกะไปลบเล้านั่นเองสมมุติว่านาย เอ เนี่ยทำตามคำลบเล้าของอารุกะครบสามครั้งแล้วก็ได้ขอพรหรือว่าขออะไรก็ได้กับนานิกะไปหนึ่งอย่างคนที่จะมารับภาระจากสิ่งที่นาย เอ ขอไปก็คือนาย บี ที่อารุกะจะไปลบเล้าในคนต่อไปอ่ะจากตัวอย่างที่ผ่านมานะครับพ่อบ้านเนี่ยขอให้ตัวเองรวยหมื่นล้านเลยนะขอให้ฉันเป็นเศรษฐีหมื่นล้านด้วยค่ะคุณหนูอารุกะเมื่อคำขอเป็นจริงเนี่ย ก็มีเงินนะครับปลิวลงมาจากบนท้องฟ้าแต่เหตุการณ์นี้เงินไม่ได้ลอยมาจากมิติอื่น หรือถูกเสกออกมาแต่อย่างใดนะครับแต่เป็นการที่เรือเหาะที่บรรทุกเงินเกิดขัดข้องในจังหวะหรือว่าจุดนี้พอดิบพอดีเลยครับก็เลยโปรยเงินลงมาหรือจะบอกว่านานิกะไม่ได้เสกเงินให้ออกมาจากอากาศนะแต่สามารถดลบันดาลให้เหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นได้แบบเนียนๆเลยล่ะครับต่อมานะคนถัดมาที่อารุกะไปลบเล้าเนี่ยเธอได้ขอตับขอสมองขอลำไส้เล็ก อะไรพวกนี้ครับใครจะไปทำได้พอทำให้ไม่ได้ก็ตุยครับ แต่มีคนที่เกี่ยวข้องกับเธอเนี่ยตุยไปด้วยอีกหกสิบเจ็ดคนนะ อันนี้เท่าที่ทราบด้วยนะครับอาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้มิวกี้นั้นเคยขอให้ฆ่าคนอื่นแทนตัวเองหน่อยด้วยนะครับ หรือขอคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากนานิกะแน่นอนว่ามิวกี้ก็ให้คนอื่นๆเนี่ยรับเคราะห์แทนในคำลบเล้าต่อๆไปนะเรื่องพวกนี้คือตระกูลโซดิกเขามีการทดลองในรูปแบบต่างๆนานาเพื่อที่จะไขปริศนาความลับพลังของนานิกะให้ได้ครับเพราะพลังมันน่ากลัวมากอิรุมิเคยบอกว่าถ้าไม่รีบทำความเข้าใจให้ถี่ถ้วนเนี่ยตระกูลโซดิกก็อาจจะถึงคราวล่มสลายได้เลยนะจากที่เขาทดลองกันมานะครับมันจะมีการตุยครั้งแรกเนี่ยตุยกันไปสองคน ครั้งต่อมาเนี่ยมากกว่าสองคนพวกอิลูมิก็เลยพยายามที่จะค้นหานะครับว่ามันแตกต่างกันในจุดไหนพอเขาสืบสาวลึกลงไปเนี่ยก็พอจะเข้าใจได้ว่าคนที่ตุยเนี่ยก็คือคนที่ทำตามคำลบเล้าไม่ได้ถึงสี่ครั้งและจะมีคนที่คนผู้นั้นรักมากที่สุดตุยไปด้วยนะแต่ในกรณีที่มีผู้รับเคราะห์มากกว่าสองคนนะครับแน่นอนว่าคนแรกก็คือคนที่ทำตามคำลบเล้าไม่ได้ครับคนที่สองก็คือคนที่คนผู้นั้นรักมากที่สุดเหมือนเดิม แต่มันจะบวกไปด้วยคนที่อยู่ร่วมกันกับคนที่ทำตามคำลบเล้าไม่ได้เป็นเวลายาวนานนะก็จะตุยไล่เลี่ยกันไปตามลำดับตรงนี้ขอแวะนิดนึงนะเดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังนะครับตอนที่อิรุมิไปบอกเงื่อนไขพวกนี้กับฮิโซกะเพื่อที่จะดึงให้ฮิโซกะมาร่วมงานด้วยนะช่วยการขัดขวางคิรัวที่จะพาอารุกะไปรักษากรครับเพราะถ้าคิรัวทำตามคำลบเล้าไม่ได้เนี่ยคิรัวก็จะตุยและคนที่คิรัวรักมากที่สุดก็จะตุยไปด้วยในส่วนนี้ฮิโซกะคิดว่าคนที่น่าจะตุยสองคนก็คือคิรัวกับกรครับถึงแม้จะช่วยกรได้ใช่ไหมแต่คนที่คิรัวรักมากที่สุดก็คือกร กรก็เลยฟื้นขึ้นมาแล้วก็จะตุยไปด้วย แต่อิลูมิไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ อิลูมิคิดว่าคนที่จะตุยต่อจากคิรัวก็คือตัวอิลูมิเองครับ ฮิโซกะเนี่ยถึงกับบอกว่าฉันว่าฉันหลงตัวเองแล้วนะ แต่นายเนี่ยก็ใช่ย่อยเลย ความหมายก็คืออิลูมินั้นคิดว่าคิรัวเนี่ยรักเขามากที่สุดนะครับ ตรงส่วนนี้คือพลังที่นานิกะทำได้ครับ แต่มันก็แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น นานิกะสามารถรักษาสิ่งมีชีวิตได้โดยการสัมผัสนะครับ นานิกะนั้นไม่เก่งด้านการรักษาครับ จึงต้องไปสัมผัสสิ่งที่เขาจะรักษาเท่านั้นนะ ตอนที่ไปรักษากรเนี่ยก็จำเป็นต้องเดินทางไปหากรที่อยู่ที่โรงพยาบาลล่ะเนาะ แต่นานิกะจะเก่งด้านการทำลายนะ คิวคนอื่นๆจากระยะไกลแล้วก็เป็นวงกว้างได้ในทีเดียวเลยอะคำอธิบายกล่าวว่าคำขอที่ขอกับนานิกะไม่มีขีดจำกัดนะครับ อันนี้จริงเท็จแค่ไหนก็มิอาจรู้ได้เนาะ เพราะตามข้อมูลเราก็ยังไม่เคยมีการเห็นคำขอที่จะเกินเลยหรือหรือว่าจะพิสดารไปมากกว่านี้เลยอะพลังต่อมาคือการ teleport ครับ คิรัวเคยสั่งให้นานิกะ teleport อิลูมิกลับบ้าน ซึ่งก็ได้ตามนั้นทันที เป็นอะไรที่ดีงามมากนะ เราจะเห็นว่าพลังของนานิกะนั้นน่ากลัวมากครับ และแทบจะไร้ขีดจำกัดเลย การที่จะฆ่าใครสักคนคงง่ายๆอะครับ แต่อย่าลืมว่ามันมีผลตามมาเสมอกับคำลบเล้าต่อๆไปนะ นานิกะอาจฆ่าคนหลายล้านคนก็ได้ถ้าน้ำหนักมันมากพอ พลังพวกนี้ในตอนนี้คิรัวเป็นคนครอบครองอยู่นะครับ การที่บอกว่าครอบครองก็เพราะว่าคิรัวเหมือนบั๊กครับ คิรัวไม่ต้องทำตามเงื่อนไขใดๆเลย ขอหรือเรียกว่าสั่งนานิกะโดยตรงเลยดีกว่า ข้ามขั้นตอนการลบเล้าของอารุกะไป และอารุกะจะลบเล้าคิรัวในรูปแบบพี่ชายที่แสนดีเสมอนะ ไม่เกี่ยวกับน้ำหนักคำขอที่ผ่านมาเลย อย่างเช่น ขอกอดหน่อย ชมหนูหน่อย แกล้งตายหน่อยอะไรพวกนี้ครับ ถามว่าทำไมถึงอยู่นอกเหนือเงื่อนไขเหล่านี้ ผมมองว่าเพราะอารุกะรักคิรัวครับ คนในครอบครัวเนี่ยมีคิรัวคนเดียวที่มองอารุกะเป็นน้อง แล้วก็รักอารุกะนะครับ ซึ่งอารุกะก็รับรู้ได้นะ คนอื่นๆในครอบครัวเนี่ยมองอารุกะเป็นสิ่งมีชีวิตอื่น แล้วก็จับเธอขังเอาไว้ในห้องตลอดเลยนะ เพราะเป็นตัวอันตราย ในตอนที่คิรัวไปขอเจอกับอารุกะเนี่ยโอ้โห ต้องหาเหตุผลยื่นเงื่อนไขต่างๆนานากับซินเวอร์ เพื่อขอเข้าพบอารุกะคิดดูสิ ในการที่อารุกะรักคิรัวเนี่ยมันคงสื่อไปถึงนานิกะที่อยู่ในร่างด้วยครับ นานิกะก็เลยรักคิรัวไปด้วยนะ มันจะมีตอนที่คิรัวสั่งให้ต่อไปนี้ห้ามนานิกะออกมาอีก มันก็เหมือนกับว่าคิรัวเนี่ยอยากจะปิดผนึกพลังของนานิกะเอาไว้ นานิกะนั้นร้องไห้เสียใจมากเลยนะครับ ทำให้เรารู้ว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันก็มีหัวใจด้วยนะ อารุกะที่รู้เรื่องนะ ก็ดุแล้วก็ต่อว่าคิรัวนะ เพราะอารุกะกับนานิกะเนี่ยเขาเชื่อมโยงกันอยู่ครับถ้าคิรัวเกลียดนานิกะอารุกะก็จะเกลียดคิรัวด้วยทำอะไรกับนานิกะแบบไหนก็เหมือนกับทำกับอารุกะด้วยนั่นเองคิรัวก็เลยร้องไห้ขอโทษครับแล้วก็ยกเลิกคำสั่งนี้ไปเวลาคิรัวต้องการใช้งานนานิกะนะครับคิรัวจะเรียกให้นานิกะออกมาโดยตรงเลยนะจากนั้นก็สั่งเอาแบบง่ายๆแบบนี้เลยครับในตอนที่ขอให้นานิกะรักษากรนะพอรักษาเสร็จเนี่ยก็กลับเป็นอารุกะแล้วก็หลับไป หลังจากนั้นอิลูมิเดินเข้ามาหาคิรัวคิรัวเรียกให้นานิกะตื่นครับ หลังจากนั้นสั่งให้ teleport อิลูมิกลับบ้านไปในทันทีเรียกว่าขอแบบติดติดกันได้เลยอ่ะเห็นปะผมมองว่าการที่คิรัวครอบครองพลังของนานิกะแบบนี้นะครับก็เลยถูกตัดบทออกไปก่อนมันอาจจะโกงเกินไปฮะเนาะส่วนทางด้านกรในตอนนี้ก็ใช้พลังเน้นไม่ได้นะทางด้านคิรัวก็ได้พลังใหม่ที่น่ากลัวที่สุดมาทั้งสองก็เลยถูกตัดบทออกไปก็เป็นได้นะแต่มันก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาของผมนะครับเอาจริงๆเนี่ยกรเนี่ยเขาจบบทบาทในการตามหาพ่อไปแล้วไงก็อาจจะถึงเวลาที่จะพักบทตัวละครสองตัวนี้ไปก่อนเพื่อดึงเอาตัวละครหลักอื่นๆอย่างคุโรปิก้าขึ้นมามีบทเด่นแล้วก็เป็นตัวนำในภาคนี้ก็ได้นะครับเออ เอาละครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับชวนคุยกันสนุกๆเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับอยากให้ทำคลิปฮันเตอร์ในประเด็นไหนอีกเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาได้นะ ผมอ่านแทบจะทุกคอมเมนต์เลยครับอันไหนน่าสนใจจะหยิบยกมาทำให้แน่นอนสำหรับวันนี้ไปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ